ลองดู อันนี้เรา ให้อัปเดตตัว Contact Name ดู รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ yokekung ครับ กรุณาพิมพ์ภาษาไทยตามคำบอก อุ้ย อย่างฮาครับ สวัสดีครับ การ ออกเสียงในบางคำถ้าเกิดออกเสียง สั้นๆแล้วก็ชัดเจนก็จะสามารถที่จะ แสดงแปลงจากคำพูดเป็นการเขียนได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองอ่านข้อความดู นะครับผม เราบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมารีวิวแอป Dragon Dictation ของ Nuance นะครับ อุ้ย เป็นพ่อลูกอ่อนเลย อย่างฮา นะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ แอปนี้ก็ พูดให้ชัดเจน สักนิดนึงนะครับ แล้วก็จะทำให้คุณสามารถที่จะ สะดวกในการพิมพ์โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลอง สมมุติว่าเราไม่สะดวกในการใช้ มือกดนะครับ ลองดูนะครับ dictation ลองเป็นตัวเลขนะครับผม 0851123456 โอเค ค่อนข้างที่จะถูกต้องนะครับ 0851123456 ไม่รู้เบอร์ใครนะครับผม สมมุติเล่นเอา แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่มี มือที่จะสะดวกจดหรือเขียน หรือเมมเบอร์หรือกดเบอร์เนี่ย บางทีขับรถอยู่ก็ลองใช้ตัวนี้ได้นะครับ Dragon Dictation นะครับ